สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเบญจมาศจันวดี ตัวแทนกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งในการเกษียณอย่างเกษมของปีนี้นะคะ เพราะเป็นช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ยังรุนแรง และสถานการณ์มีผู้คนล้มตายทุกวันนะคะ การได้เกษียณอายุราชการอยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวอย่างปลอดภัยปลอดโรค ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ แอบอิจฉานิดๆนะคะ <laughs> อยากเกษียณด้วย แต่ว่า เอ่อ ก็ ก็ขอให้ทั้งสี่ท่านปลอดโรคปลอดภัยอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับพี่ทั้งสี่ท่าน พี่ประวินสมร พี่ชวันรัตน์ พี่สมคิด และพี่วิรุณ ที่เกษียณอายุราชการอย่างภาคภูมิและสมเกียรติ เราในนามของน้องๆทุกคนในกลุ่มสาระศึกษาพระศึกษา รู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาสส่งพี่ในโอกาสของการเกษียณอายุราชการอย่างมีความสุข มีความภาคภูมิใจ และก็สมเกียรติ ขอให้พี่ทั้งสี่ท่านมีความสุข และมีความสมหวังในส่วนของการที่จะออกไปใช้ชีวิต และก็อย่าลืมกลับมาเยี่ยมเยียนสภาราชินีของเรา เรายังเป็นพี่น้องกัน เรายังมีความรักและผูกพันกัน เลือกสภาราชินีน้ำเงินขาว ขอบคุณครับ
ฉันคงไม่มีอะไรมากมาย นอกจากอวยพรให้เธอ อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี อย่ามีเรื่องร้าย ให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี อย่ามีเรื่องร้าย ให้เธอโปรดจงโชคดี